คุณรู้จักคำว่ายิ้มไหมครับ ยิ้มคืออาการดีใจที่แสดงออกทางริมฝีปากและใบหน้า แต่สำหรับคนอย่างพวกผม รอยยิ้มมี3สเต็ป ยิ้มแรก ยิ้มทักทายครับ ยิ้มที่สอง ก็ตามนั้นแหละครับ และยิ้มสุดท้าย คือการยิ้มเพื่อจากลา
อ้าวพี่ ไม่เจอกันตั้งนานนะพี่ แล้วนี่พี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ย นี่มันปาร์ตี้ Halloween นะพี่ แต่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไงได้อะก็คนมันมีความรักอะ
โหพี่กินอันนี้ดีกว่า เร็ว
มอมกูปะเนี่ย
ไม่ได้มอมนานๆเจอกันทีไง
อืม
อ๋อ กินอีก
แรงอะไม่ไหวใช่
โห นี่ยังไม่เลิกตามคิมอะไรนี่อีกเหรอพี่
ก็วันนี้กูจะได้เจอเขาแล้วนะเว้ย
พี่นัดเขามาที่นี่เลยเหรอ
เออดิ
อืม ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคิมเค็มอะไรของพี่เนี่ย หน้าตาเป็นยังไง
หืมเล่นเกม เสื้อสีขาว หน้ากากสีขาว ใช่ป่าวะ ไม่ใส่เสื้อนะ
จะเจอทั้งที ทำไมเจอยากจังอะพี่ ผมช่วยหาไหม
ใช่คนนี้ป่าวะ
ผม คงใช่มั้งพี่ พี่ก็ลองไปเลียดูดิ
ฮะ
ถ้ามันเค็มก็เป็นครีมเค็มอะไรของพี่อะแหละ นางคงมีไอโอดีนเยอะมั้ง
งั้น ไปเลียแล้ว
เฮ้ยพี่จะไปจริงอะ พี่
คือในผับเนี้ย
โอ้ย
มันมีคนตั้งเยอะตั้งแยะอะ แล้วหนูสองคนจะแยกยังไงว่าใครรุกใครรับอ่ะ
นั่นน่ะสิ โอ้ย ดูโน่น คุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะดูนู่นไล่ดังนิ้วดูนิ้วเห็นไหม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  ยกมือให้หมดเลยแม่ค่ะ นู่นนะคะ ตัวเล็กเสื้อดำมุมมืด ลุกชัวชัว ลุกลุก ไปนะ
อีเจมึงนั่ง ผู้ชายในผับเนี้ยมีตั้งเยอะทำไมต้องอยากได้คนเดียวกับฉันน่ะ
ถึงแม้ผู้ชายในผับจะมีเยอะนะคะ แต่ว่าลุกมีแค่คนเดียว อุ๊บ
เราชอบเธอนะ
เราชอบเธอนะ อีจอก
แต่งก็เหมือนใช่ นี่ จำเราได้ปะ เซียนไงที่เล่น application blued จำได้ปะเนี่ย
พี่ เป็นไรพี่ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ผีอะไรพี่ ไอ้คิมมันหน้าผีอะดิ
หน้าผีบ้าเลยอ่ะ ผีเลยนี่แหละ บ้า ผีอ่ะ ที่ มันน่ากลัวกว่าหมีอ่ะ
พี่ก็เวอร์ปะ เมาปะเนี่ย
บ้า ชัดเลยว่ะ
อะไรกับพี่
เสื้อสีขาว หน้ากากสีขาว คิมใช่ปะ คิม
ยุ่งกับกู กูหิว
ผี
ผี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 
ผีผี
ผีที่ไหนผีไหนผีไหน
ไหนผีล่ะ นั่นไหนผี
ในผีผีที่ไหนผีที่ไหน
หนูว่านะ
ผี
มันหมายว่าผีอะคือที่นี่นี่แหละค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คนฟังฟังอ่ะฟัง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 
ฟังฟังอะฟังอะไร
ผมเจอผี
ไหนผี
ไม่มีสักตัว
ที่บ้านที่ว่าศาลพระภูมิหรือเปล่าไม่เห็นจะมีผีสักตัวเลยนะ
นี่หลอกด่าใช่ไหมหลอกด่าใช่ไหม
อ๋อหนูรู้แล้วค่ะ
ผีมัน
มึงจะมาด่าว่าพี่กูเนี่ยหน้าเหมือนผีใช่ไหม
นั่นไงนั่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ท้าทายอำนาจมืดกระเทยแบบเนี้ยเจอผัวกระเทยตีแน่ๆผัวออกมาหน่อยค่ะเจอแน่
นั่นต้องโดน ผีมานั่ง
นะเล็กกว่าผีด้วย หัว โอ๊ย
มันจะเป็นคุณลุนช่องหรอมาก
มึงแขนกล้ามเป็นมันๆเนาะ
ไหวไหมเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรขอบคุณผัวนะคะ อยากกันเถอะที่รัก
หน้ากากสีขาว เสื้อสีขาว
เมาหรือไงเนี่ย
คิมใช่ปะ